ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดงานมหกรรมสุขภาพดีรวมพลังฟุตฟิตฟอร์ไฟชวนกินให้เป็นชวนออกให้ฟิต ร่วมพิชิต สิบห้า ล้านแคลฉลองครบรอบ สิบห้า ปี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ผนึกกำลังสร้างสรรค์และร่วมกันผลักดันให้ประชาชนมีสุขภาวะดีอย่างยั่งยืน ตามพระปณิธานอันแน่วแน่ของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ผู้ทรงจัดตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขึ้น เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ทรมานของผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยในท้องถิ่นทุรกันดารที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากโรคมะเร็ง ให้ได้เข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพ และได้มาตรฐานด้วยวิทยาการแพทย์ขั้นสูง และเทคโนโลยีที่ทันสมัย จึงจัดแคมเปญรณรงค์เพื่อผนึกกำลัง สร้างสรรค์และร่วมกันผลักดันให้ประชาชนมีสุขภาวะดีอย่างยั่งยืน ตามพระปณิธานกับกิจกรรมที่จะ challenge รวมพลังคนไทย ชวนออกให้ฟิต ร่วมพิชิต สิบห้า ล้านแคล ฉลองครบรอบ สิบห้า ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ออกกำลังกาย burn สะสมแคลอรี่ผ่านแอปพลิเคชัน Calorie Credit Challenge หรือ ซี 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 เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทุกแคลอรี่สะสมจะแปลงค่าเป็นเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลน และจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ครับวันนี้เป็นวันครบรอบ สิบห้า ปีของการดำเนินงานของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครับ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยก็ตั้งขึ้นโดยพระปณิธานของ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะครับ ซึ่ง ทรงมีพระกรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทย โดยเล็งเห็นว่า ควรจะนำเอาความรู้ทาง วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ โดยเฉพาะยิ่งทางด้านโรคมะเร็งเนี่ยนะครับ ให้เกิด ประโยชน์ต่อประชาชนชาวไทยนะครับ โดยที่ ทำให้การเข้าถึงการรักษาพยาบาล ได้ง่ายขึ้นนะครับ ตลอดจนมีการวิจัย โรคนี้อย่างจริงจังครับ ในขณะนี้การดำเนินงานของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ก็ ดำเนินงานมาเป็นเวลา สิบห้า ปีแล้ว แล้วก็เริ่มต้นด้วยโรงพยาบาลร้อยเตียงที่เป็นศูนย์มะเร็งก็มีการขยายตัวขึ้นเป็นโรงพยาบาล สี่ร้อย เตียงนะครับ ซึ่งจะครอบคลุมทุกสาขาด้วย เนื่องจากในวันนี้เป็นวันที่สำคัญนะครับ ที่ระลึกถึงการก่อตั้งโรงพยาบาลมาครบรอบ สิบห้า ปีเนี่ย ทางโรงพยาบาลก็เล็งเห็นว่า ควรจะมี การกิจกรรมนะครับเพื่อที่จะน้อม รำลึกและก็สำนึกในพระกรุณาธิคุณนะครับโดยมุ่งที่จะสร้างกิจกรรมเพื่อสร้างเสริมสุขภาพของประชาชนไทยครับ การสร้างเสริมสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญครับเพราะว่าในขณะนี้ โรคที่ประชาชนไทยกำลังเผชิญอยู่เนี่ยคือโรคไม่ติดต่อนะครับที่ฆ่าชีวิตของประชาชนไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด โรค ทางเดินหายใจเรื้อรังโรคมะเร็งนะครับ โรคเบาหวานนะครับเป็นอาทิเนี่ยนะครับแต่โรคเหล่านี้ครับเป็นโรคที่สามารถจะป้องกันได้นะครับโดยถ้าหากมีความรู้นะครับในการที่จะเลือกรับประทานอาหารให้ถูกต้อง เลือกที่จะออกกำลังกายนะครับให้สม่ำเสมอ เลือกที่จะละ เลิกนะครับสิ่งเสพติดทั้งหลายนะครับ ที่ทำอันตรายต่อร่างกายนะครับพักผ่อนให้เพียงพอทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะครับ ก็จะทำให้สามารถที่เรา ป้องกันความเสี่ยงจากโรค ป้องไม่ติดต่อได้นะครับแล้วเราก็จะมีกระบวนการที่จะคัดกรองคนที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยที่จะเป็นโรคได้โดยอาศัย บุคลากรนะครับของทาง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทุกภาคส่วนเนี่ยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการออกกำลังกายนะครับที่ถูกต้องเหมาะสมครับ หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าความรู้เหล่านี้จะได้ถูกถ่ายทอดไปสู่ประชาชนทุกภาคส่วนนะครับขยายวงกว้างขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้ประชาชนไทยทั้งมวลเนี่ยได้หันมาเอาใจใส่ในการดูแลสุขภาพในโรคที่ป้องกันได้จะทำให้ ชีวิตของท่าน มีสุขภาพดีขึ้นเข้าสู่วัยสูงอายุได้อย่าง มั่นคงเพราะว่า เมื่อสูงอายุแล้วสุขภาพก็ดีขึ้นด้วยไม่ใช่ว่าสูงอายุแล้วแต่ว่าเจ็บป่วยนอนติดเตียงนะครับก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการแล้วก็ยังทำให้ มีโอกาสที่จะ สร้างรายได้นะครับให้แก่ท่านเองและก็ประเทศชาติได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับก็ทำให้ เกิด ความผาสุกนะครับของประชาชน โดยส่วนรวมทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์พร้อมครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยสนับสนุนนะครับกิจกรรมนี้นะครับอย่างเต็มที่ครับโดยเฉพาะยิ่งในขณะนี้เราได้มีการเริ่มกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นการ Calorie Challenge นะครับหรือ ในเรื่องที่ว่าจะลดแคลอรี่ลงได้แล้วเรามีแอปพลิเคชันที่จะนับแคลอรี่ลดลงได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็อาจจะไปเชื่อมโยงกับการที่จะมีผู้บริจาคเงินมาให้สนับสนุนอันนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือกันทุกภาคส่วนครับหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่ากิจกรรมวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ เป้าหมายสำคัญที่สุดคืออะไรมุ่งให้สุขภาพของประชาชนชาวไทยดีขึ้นครับขอบพระคุณครับ
ครับก็เอ่อ ขออนุญาตเอ่อเพิ่มเติมนิดหนึ่งคือการสร้างสุขภาวะเนี่ยสร้างเสริมสุขภาพดีกับการซ่อม เพราะฉะนั้นเราอยากจะเชียร์ให้ทุกๆท่านนะครับ กลับมาดูแลตัวเองนะครับ ตั้งแต่ปรับพฤติกรรมนะการใช้ชีวิตการรับประทานอาหารนะแล้วก็อารมณ์นะครับ ร่วมกับการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นส่วนพวกนี้ก็จะทำให้ เอ่อหลาย ๆ อย่างเนี่ยช่วยป้องกันโรค เอ็น ซี ดี ที่จะเกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คิดว่าเป็นความสำคัญนะของสุขภาพของตัวเราเอง และก็ครอบครัวด้วย และก็ประเทศชาติ เช่นเดียวกันครับก็เชิญชวนนะครับนะถ้าเกิดท่านใดนะมีจิตศรัทธาก็อาจจะบริจาคเข้าที่มูลนิธิศรีสว่างควัฒน์นะครับ เพื่อเราจะได้นำนะทุนทรัพย์ไปไปซื้ออุปกรณ์นะแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ในการพัฒนาเพื่อการบริการต่างๆ ทั้งในแง่ของสร้างเสริมสุขภาพนะฮะและก็การรักษาพยาบาลครับ
แล้วสำหรับคนที่ป่วยแล้วอะครับ คนที่ <laughs> ก็มีมีมีแนวทางยังไงบ้างครับสำหรับสำหรับผู้ที่ป่วยแล้ว เป็นเอ็น
ผู้ที่ป่วยแล้วก็มีสองแบบนะครับ
ซีดีแล้ว
ก็มีอันที่หนึ่งคือทำยังไงไม่ให้เป็นมากขึ้นที่เราเรียกชะลอนะครับ หรือการป้องกันการเป็นซ้ำ นะครับ อันนี้สำคัญ นะครับ ส่วนการรักษาพยาบาลเนี่ย ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คงต้องใช้ความร่วมมือกันทั้งหว่างทีมแพทย์ซึ่งจะมีเทคโนโลยีบวกกับการให้ความรู้กับการดูแลตัวเองของผู้ป่วยครับผม